โอเคครับก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมพบกับ อี พี ที่สามนะครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ได้พาเพื่อนๆไปถ่ายรูปนะครับจากแสงด้วยจอสามมิตินะครับด้านหลังเนี่ยก็ยังมีที่ถ่ายรูปนะครับเกี่ยวกับบอลลูนการ์เด้นนะครับก็เป็นสถานที่ที่กว้างขวางมากนะครับผมก่อนอื่นเลยผมมาถึงเนี่ยผมขึ้นหอคอยด้านบนเลยเพื่อเก็บมุมภาพสูงๆมาฝากกันเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับภาพสวยๆที่นำมาฝากกันก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับ